สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนตัดสติกเกอร์ วงกลม หรือโลโก้ช่องที่เป็นรูปร่างนะคะ แบบง่ายๆ ตัดเสร็จภายใน หนึ่ง นาทีค่ะ โดยใช้โปรแกรม PicsArt เหมือนเดิมนะคะ เราเข้าไปที่โปรแกรม PicsArt ค่ะ พอกดมาแล้ว หน้าต่อหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เรากดที่เครื่องหมายบวกด้านล่างค่ะ กดเข้าไปหนึ่งครั้งนะคะ แล้วเลือกรูปของเรานะคะ จากด้านบนค่ะ ที่เป็นรูปภาพทั้งหมดนะคะ เลือกรูปของเรานะคะ ไม่เจอก็กดเลือกเลือกทั้งหมดขอ ขออนุญาตคนที่อยู่ในหน้าจอวันด้วยนะคะ แล้วก็เลือกรูปเราค่ะ ถ้าเรามีการทำสติกเกอร์รูปเราเอาไว้อยู่แล้วนะคะ แบบนี้ค่ะ ตกแต่งนะคะ อย่างช่องติวเข้ม เราจะตัดเป็นวงกลม หรือตัดเป็นรูปร่างอะไรก็ได้ ภายในหนึ่งนาทีเสร็จเลยค่ะ เรามาที่เครื่องมือด้านล่างสุดนะคะ ที่เขียนว่าเครื่องมือค่ะ คลิกเข้าไปค่ะ เลือกตัดรูปนะคะ แบบที่สามค่ะ ตัดด้วยรูปร่าง crop นะคะ พอเราเลือกปั๊บ มันจะขึ้นตัวอย่าง นี่เป็นโลโก้ที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมค่ะ ซึ่งจะเล็กจะยาวจะแคบจะกว้าง เราก็ใช้นิ้วเลื่อนได้เลยนะคะ อันนี้ตัดในมือถือได้เลยนะคะ ถ้าเราตัดเสร็จแล้วแบบแบบสี่เหลี่ยมนะคะ ตัดเสร็จแล้วนะคะ เรากดเครื่องหมายลูกศรชี้ด้านบนขวามือค่ะ เสร็จปั๊บ มันจะขึ้นเป็นกรอบสีขาวอัตโนมัติมาให้นะคะ แล้วขนาดของกรอบเราสามารถปรับเล็กปรับใหญ่ได้นะคะ โดย โดยส่วนตัววันไม่ใช้กรอบก็ถอยหลังมาสุดเลยค่ะ หรือใครจะใช้กรอบนิดนึงแบบนี้นะคะ เปลี่ยนสีกรอบก็ได้ค่ะ เลือกสีจากด้านล่างเลยนะคะ ทีนี้พอทำกรอบเสร็จแล้ว ถ้าใครไม่เอากรอบก็คือถอยไปให้สุดแบบนี้นะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ เรากดไปที่บันทึกขวามือด้านบนค่ะ เสร็จแล้วกดเซฟเครื่องหมายที่เป็นลูกศรชี้ลงนะคะ เสร็จแล้วค่ะ โลโก้สี่เหลี่ยมนะคะ ทีนี้เราไปดูถ้าเป็นโลโก้วงกลมนะคะ เราก็เลือกรูปของเราเหมือนเดิม ขอใช้รูปเดิมนะคะ เราก็เลือกเครื่องมือเหมือนเดิมค่ะ เลือกรูปร่างครอปเหมือนเดิมค่ะ ทีนี้เราจะตัดรูปเราเป็นวงกลมนะคะ เราก็เลื่อนมาที่รูปวงกลมค่ะ ใช้นิ้วขยายวงกลมเลยค่ะ จะเอาไซส์ไหน ไซส์ยาว ไซส์รี ไซส์กลมอะไรแบบนี้นะคะ ใหญ่เล็กยังไงก็ใช้นิ้วเลือกขยายได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ พอเราได้ตำแหน่งที่เราต้องการแล้ว เราก็กดลูกศรขวามือด้านบนเหมือนเดิมค่ะ ลูกศรชี้ไปทางด้านขวานะคะ เสร็จ แล้วก็มาถอยขนาดเส้นรอบนอกออกนะคะ เส้นขอบมันจะกลายเป็น สีเงาอัตโนมัตินะคะ โปร่งแสงค่ะ เสร็จแล้วกดบันทึกค่ะ นอกจากรูปร่างแบบนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดบันทึกนะคะ นอก นอกจากรูปร่างแบบนี้นะคะ เรายังสามารถตัดเป็นรูปร่างอื่นๆได้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ เลือกรูปเดิมนะคะ ถ้าใครจะมีรูปเยอะๆ แล้วอยากจะตัดต่อตัดไว้เยอะๆสำหรับการทำหน้าปกหรือเอาไปใช้ประโยชน์ด้านอื่นนะคะ หรือเอาไปแปะหน้าคลิป ก็ดูเทคนิคการสร้างโลโก้ที่วันเคยสอนเอาไว้ในคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ตอนนี้เราลองมาเลือกตัดแบบอื่นค่ะ มันจะมีรูปร่างให้เลือกเยอะมากเลยนะคะ สามเหลี่ยมค่ะ สามเหลี่ยมซึ่งเรานะคะ หมุนรูปขยายไปในตำแหน่งที่เราต้องการนะคะ เลือกหัวใจค่ะ ใครอยากได้สติกเกอร์รูปหัวใจก็ตัดรูปเป็นรูปหัวใจนะคะ น่าสนใจนะคะเนี่ย เดี๋ยวลองทำเล่นดูก่อนนะคะ เอาแบบว่านี่ให้มันมีคำว่าติวเข้มไปด้วยนะคะ เห็นไหมคะ ตัดแบบสี่เหลี่ยมแบบนี้ค่ะ แบบลูกศรค่ะ แบบดาวค่ะ สติกเกอร์แบบรูปดาวนะคะ เอ่อ สติกเกอร์แบบดอกไม้ค่ะ สำหรับคนที่ชอบแบบดอกไม้นะคะ นี่ ถ้าเราจะเอาไปทำหน้าปกนะคะ เรา เราเปลี่ยนจากรูปโลโก้เราเป็นรูปอาหารนะคะ ก็ได้ค่ะ ตัดอาหารเป็นรูปดอกไม้แบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราเอาไปแปะหน้าคลิป ซึ่งเดี๋ยววันจะทำให้ดูในเทคนิคต่อไป สมมุติว่าเราจะตัดเป็นรูปดอกไม้นะคะ สติกเกอร์อันนี้ แล้วก็กดลูกศรขวามือด้านบนเหมือนเดิมค่ะ แล้วเราก็มาถอยเงาออกนะคะ แล้วก็กดบันทึกค่ะ แล้วก็กดเซฟค่ะ ตอนนี้ก็บันทึกไปแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ การตัดสติกเกอร์ เดี๋ยววันให้ดูนะคะว่าเราตัดรูปอะไรไปแล้วบ้างค่ะ นี่นะคะ รูปที่เราสอนตัดกันวันนี้นะคะ ภายใน หนึ่ง นาทีเราได้สติกเกอร์ไปใช้เยอะมากเลยค่ะ นอกเหนือจากตัดสติกเกอร์เป็นรูปร่างแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยววันจะสอนการทำหน้าปกที่เราตัด crop รูปจากรูปพวกนี้เอาไปใช้ด้วยค่ะ เป็นยังไงคะ หวังว่าวันนี้นะคะจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่าน เท่านี้เราก็จะมีโลโก้ไปใช้สวยๆแล้วค่ะ เดี๋ยววันจะไปทำให้ดูนะคะว่าการเอาสติกเกอร์ตรงนี้ไปใช้ในคลิปทำอย่างไรนะคะ ไปดูกันจ้า เราวันใช้โปรแกรม iMovie ในการสร้างคลิปนะคะ สำหรับเพื่อนๆคือถ้าใช้โปรแกรมอะไรก็ไปใช้โปรแกรมนั้นนะคะ อย่าง KineMaster หรืออะไรก็ตามนะคะ เดี๋ยววันจะขอเลือกคลิปเห็ดมาสักหนึ่งตัวนะคะ อืม เลือกคลิป อขอเป็นอันนี้ก็ได้ค่ะ เลือกคลิปวิวเนี่ยนะคะ ให้เห็นเฉยๆนะคะ พอได้แล้วนะคะ เราจะเอาสติกเกอร์มาใช้กับคลิปของเรานะคะ เราก็เลือกไปที่รูปภาพค่ะ แล้วก็ดูสติกเกอร์ที่เราทำไว้นะคะ เอาสติกเกอร์รูปดอกไม้นะคะ แล้วก็เลือก ข้างใน หน้าต่างรูปภาพข้างในรูปภาพ ถ้าเป็น KineMaster ก็คือเลือกตรงเอฟเฟกต์นะคะ เลือกตรงเอฟเฟกต์แล้วก็เลือกรูปภาพนะคะ พอเราคลิกเป็นรูปภาพเสร็จปั๊บ ตอนนี้นะคะ เห็นไหมคะ โลโก้ของเราก็จะมาอยู่ตรงนี้ค่ะ วันขอเลื่อนตำแหน่งนะคะ ก็เลื่อนมาวาง เวลาใช้ KineMaster คืออย่าเลื่อนไปไว้ในตำแหน่งนี้นะคะ เพราะว่าเขาห้ามให้เราบังโลโก้ของเขา ถ้าเผื่อว่าเราใช้ฟรีนะคะ ถ้าไม่อยากใช้โลโก้ก็จ่ายเงินใช้อย่างถูกต้องแค่นั้นเองนะคะ นี่ค่ะ แต่ของวันคือเราทำจากโปรแกรมของ iPad นะคะ มันไม่มี โลโก้อยู่แล้วนะคะ เราก็ จัดวางได้ในตำแหน่งที่เราต้องการค่ะ นี่ค่ะ การเอาโลโก้มาใช้ เดี๋ยวดูเวลาเล่นดูนะคะ คลิปของเราก็จะเล่นไปแล้วโลโก้ก็จะอยู่ที่หน้าคลิปจ้า นี่ค่ะเทคนิคการใช้ สติกเกอร์ที่เราตัดหรือโลโก้ที่เราตัดนะคะ เสร็จแล้วค่ะ หรือถ้าใครไม่ถนัดตัดต่อนะคะ เราก็เลือกรูปถ่ายของเราปกติค่ะ เดี๋ยวขอเลือกรูปวันก่อนนะคะ ปกติทำรูปตัวเองเป็นกราฟิกหมดเลยค่ะ นี่นะคะ ใช้รูปปกติก็ได้ค่ะ รูปที่เราถ่ายปกติขอให้แสงสวยๆนะคะ แล้วก็ถ้าฉากหลังเป็นสีล้วนนะคะ จะดีมากๆเลยค่ะ มันจะดูสวยขึ้นนะคะ เราก็มาเลือกเครื่องมือ crop เหมือนเดิมค่ะ ถ้าคนที่ไม่ถนัดตัดต่อภาพนะคะ เราก็เลือกรูปเราปกติค่ะ ตอนนี้จะตัดให้ดูเป็นรูปวงกลมนะคะ เพราะว่าเป็นรูปที่ดูเป็นสากลที่สุดค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ กดลูกศรชี้ไปทางด้านขวามือด้านบนค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เลื่อน กรอบกรอบให้หายไปนะคะ หนึ่งนาทีค่ะ อันนี้นะคะ ครึ่งนาทีก็เสร็จแล้วจ้า เราก็มีโลโก้วงกลมใช้เรียบร้อยแล้วนะคะ โดยที่ไม่ได้ตัดต่ออะไรมากมายเลยค่ะ ลองไปใช้ดูนะคะ หากคลิปนี้เป็นประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยจ้า อย่าลืมดูคลิปย้อนหลัง ด้านบนนะคะ สวัสดีค่ะ